อ้อยออง ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ผมพีทวันนี้เราก็มาเล่นเกม Minecraft นะครับเอาชีวิตรอดนะ คือแบบเมื่อกี้บวกพื้นที่แบบ จริงแบบ ผมแบบอันนั้นแล้วเว้ยอัดคลิปแล้วกดอัดคลิปแล้วแต่ไฟล์มันเต็มทุกคนก็เลยต้องไปลบ เราต้องอัดคลิปใหม่ ก็เป็นเลยอย่างหนึ่งการเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยมันยากมากเลยนะทุกคน โอเคแบบ ว่ายน้ำอย่างช้า เร็วขึ้นไป บางวันนะมีคนแบบ ไม่กดแบบเลิกติดตามอ่ะหนึ่งคนเนี่ย แบบ เพื่อ ถามไงนะว่าเพื่ออะไร คุณไม่คิดคุณไม่ได้ทำ YouTube คุณอย่าไปรู้อะไรว่ามันยากแค่ไหน แบบมันโคตรยากอ่ะ แบบ อย่างนี้เราแบบไอคนที่แบบ มันยกเลิกการติดตามมันไอ้เหี้ยโคตรเชี่ยเลย ยิงคุกกี้ก่อน ไม่ให้คุกกี้ทำลายกัน ชึบ ชึบโอ้โหอันนี้ โอ้ กูกดปลาไปกี่ครั้งวะเนี่ยมันมาตกตรงเนี้ยอ่ะ อันนี้อ่ะ ไอ้คุกกี้ทำลายกัน กดปลาไปทำไมตั้ง 2-3 อัน ไดโนเสาร์แบบกินเนื้อแบบมันมีข้อดีอย่างหนึ่งนะทุกคน แบบมันสามารถแบบทำลายต้นไม้ได้นะ ชึบ ชึบ โอ้โห อ่ะ โอเค เดินต่อ มันอยากมันแบบ ช้าๆนิดนึง เปลี่ยนมุมมองก่อน ไอ้กุ๊กกี้ทำรายการ โอ้โหอันนี้แบบ แหลกอุ้ย เตรียมแหลกนะทุกคน เตรียมแหลกเลยขอบอกเลยเตรียมแหลก ใบลูกมังกรเนี่ยจะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ยเอา เดี๋ยว อะไรวะ เนื้อที่เก็บข้อมูลอ๋อมันลดลง อ๋อ บัตรกู จะหมดเร็วๆ ก็จะอัดคลิป โอเค ไป ผมลืมไปถามว่ามันสามารถแบบปีนได้นี่หว่า เนี่ย โอ้โหแบบ ป่าอะไรวะเนี่ยแหลกชิบหายเลย ด้วยฟาร์มที่ผมไม่ค่อยเล่นมาครับไงมันก็เลยแหลกนิดนึง ถ้าลงไม่ใช่อันนี้นะ ใช่นี้ปะเนี่ย โอเคยังไม่ใช่โอเค ระวังตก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  เวลาเยอะไปหมดเลยเนี่ย ตอนนี้เริ่มมีมอนว่ะ แต่ไปตอนนี้ผมมาเจอ ไอ้เหี้ยใครจากบ้านแม่งมาเจอหมู่บ้านเนี่ยมีซีแล้วเนี่ย โอ้โห NPC มีโอ้โหไอ้นี่มันแบบมันมีแบบ เลือดแบบโอ้โหว่าจ่อยหลอยมาก โอ้ ขุดอุ้ยใช้ pickaxe ขุดใช้ pickaxe ขุด นี่โอ้โหใช้ pickaxe ขุด เพราะว่าใช้ pickaxe ขุดนี่เนี่ย ถนัด ขุดขุดขุด เป็นเหล็กก็ต้องขุดนี่ เป็นเหล็กใช่ไหม ขุดเลย นี่เนี่ยผมเชื่อเลยว่า แล้วประตูนรกมันก็อยู่แถวเนี้ย เล่นแล้วหนึ่ง แอะ บ้านเราไม่ต้องขาดบ้านเราไม่ขาดแคลนเหล็กครับทุกคนบ้านเรามีเหล็กเยอะ เอาไปอันนี้ก่อนห้ามบิน ผมหามาเจอโอ้ บ้านอุดมสมบูรณ์ แต่ก็ไม่เท่ากับไดโนเสาร์เรา ไดโนเสาร์เราเท่ เอาให้กลับไปอีก เดี๋ยวแล้วมันหายไปไหน ยังต้องไปตรงนั้นอีกเหรอ แบบนี่คือบ้านนี่ไกลจากบ้านแล้วนะทุกคน นี่ไกลมากเลยเนี่ย ไกลมากเลย อ๋อจะให้มึงจะให้กูกลับไหมหรือมึงจะให้อะไรเนี่ย เฮ้ยทุกคนแบบ อะไร อะไรวะ อ๋อ อย่างนี้ เฮ้ยใครตีเนี่ย แป๊บหนึ่งมันมีอะไรอยู่ ผมจำได้อะไร เปิดทำให้เรามี night vision โอ้โห โอเค เออ โอเค เออแหละ โอ้โห อะไรเนี่ยจะให้ไปทางไหนเนี่ย แบบผมงงกับไอ้นี่มากเลย อ๋อแบบหมายถึงว่ามันอยู่ตรงนี้ เออจริงจริงจริง เออ เฮ้ยครั้งนี้ไม่แหลกเว้ย What แบบปกติแม่งโคตรแหลกอะ ไม่ใช่แบบเหมือนเว็บนะเว็บคุงอะที่แบบมันต้องทะลุอะ ผมไปดูมาแล้วมันมีโอกาสทะลุ ให้ตูลงมาทำไมเนี่ย ตัวเนี่ยว่ามันจะมีอะไร ผมไม่รู้นะว่ามันจะมีหรือไม่มีเพราะบางที่ผมดูเนี่ยมันจะไม่มีนะ นั่นไงโอ้ตรงที่กูตูทุด โอ้โหชัด ชัดเลย ชัดเลยโอ้โห นี่เหรอ โอ้โหแบบ เป็นทางรางรถไฟเลย โอ้โห กูก็นึกว่ามันมี DN อย่างเดียว เหี้ยที่ไหนได้แม่งมีทั้ง DN เลย ทั้งรถไฟ DN โอ้โห โอ้ยว่าเราขุดทะลุผมจำได้มันต้องมีอีกดิ ไม่มีอ๋ออันนี้แบบ สิ้นสุดแล้วอันนี้หมดแล้ว อันนี้เปล่านี่มีทางลงด้วย มันทางเดิมอะ ทางเดิมทางเดิมทางเดิม ทำไงอะมันแบบมันไม่มีแล้วอะ ว่าเราต้องขุดไปอีก โอ้ ขุดต่อไป อ้าวแบบ ทางมันปิดเลย โอ้โหแบบ โคตรสุดเลย ไม่มีอันไหนแบบ กูแบบเคยแบบ <sighs> กูจะเจออีกไหมเนี่ย โอ้ที่ขุดก็จะพัง โอ้โห เมื่อกี้เราขุดลงมาจากทางนี้เปล่า น่าจะแถวๆนี้แหละ อย่าดิเฮ้ยแบบมันแหลกมากเลย จริงจริงจริง เราต้องแบบ เราต้องรู้ด้วยนะ อะไรเราขุดแล้วนี่ โอ้ย แบบบางทีมันก็แหลกนะบางทีมันก็ไม่แหลก เข้ามาโอ้โห อะไรเวลาเต็มเลย โอ้โหแบบ อะไร มันคืออะไร โอ้ อะไรอีกอะ ไม่ทางเหรอ โอ้ เดี๋ยวไม่ใครเดี๋ยว อนนอนอนนอนอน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  เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นห้องสมุด ว่าแถวนี้ต้องมีสินะ ไม่ใช่นะฉันไม่ใช่โลโลโนอานะเว้ย เนี่ยห้องสมุด นี่โอ้โหห้องสมุด มีโอกาสมีโอกาส โอกาสอยู่มีโอกาสอยู่ เอาชิบหายแล้ว ตีบันไดทำเบื่ออะไรเนี่ย อ๋อไม่ได้ตีไม่ได้ตี หรือว่าตี เชี่ยว อ๋อนี่ชั้นสอง นึกว่าชั้นก็นึกว่าอะไร โอ้ จะยืดยาดไปถึงไหนโอ้โห อุ้ยมีอะไรละ อ๋อแบบมัน เหมือนของพี่เวฟแล้วแหละ มันของพี่เวฟยังไงก็ไม่รู้ แบบอะไรเอาชีวิตรอดซีรีส์ไดโนเสาร์อะไรอ่ะ กูคว้างอ่ะนะ ว่ากูเลิกเหมือนแล้วแหละ อ๋อมีอะไรโอ้มีแฮปเปิลมีกาก ของกากา ไม่ลงบันไดเด็ดขาด แบบเป็นคุกนะ คือ ไหนอันนี้ทางตันปะเนี่ย ไม่ใช่ย้อนกลับมาที่เดิมแล้วนะ โอ้ย้อนกลับมาที่เดิมแม่เนี่ย นี่เดี๋ยวย้อนกลับมาที่เดิมนะ เฮียไม่ได้เล่นนานเลย เขาไม่ได้เรียกว่าไม่ได้เล่นนานแต่เขาเรียกว่า ไม่ได้ฆ่ามังกรนาน อุ้ยเนี่ยคือ โอ้โห อะไรมันซับซ้อนอย่างวะ ทำเก็บโหมด3ก็ไม่เป็นอีก ทำไม่ได้ เวอร์ชันนี้แบบผมลองทำแล้วมันทำไม่ได้ ว่ากูทำไม่ได้คนเดียว ไม่รู้ ไม่เอาแล้วไม่หาแม่งละ ไปหาตรงอื่นเถอะ ว่าตรงนี้มันน่าจะไม่มีนะมันน่าจะไม่นะ ขึ้นไปดีฟ้านะอุ้ยทำไมแต่ผมยังงงอยู่เลยทำไมตอนนี้มันไม่แหลกวะปกติที่ผมมามันแหลกมากเลย โอ้โห แต่มันก็มีโอกาสมันก็ไม่มีโอกาสโอกาสเลยมันก็มีแหลกอยู่นิดนึงนะ มันก็ไม่ได้แหลกอะไรเยอะขนาดนั้น โอ้โห What โอ้แบบ โอ้ ขอเวลาหา ไอ้สัตว์ว่าจะเจอทุกคน อ่ะทุบไป ดิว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  ไปเราไปเริ่ม อ๋อ อ๋อ ตู้ใส่แล้ว แล้วทำไมนะ ทำไมอ่ะ อ๋อ เราสามารถเอาออกได้ด้วยอ่ะ3 2 3 2 1 Let's go แต่ ผมบอกเลยว่าผมลืมเสกธนู ก็ ไม่คงดูมาลัง ดิ่งไปไฟไม่จำกัด ก็ธนูแค่ อันเดียว นี่ เช่น Enderman ใช่ไหม มาดิเฮ้ย ยังไงทุกคนนั่นไง แล้วตู้จะมีบล็อกอะไรมั่งเนี่ย คือแบบ โอ้ยชิป ไม่นะ ตูตัดสินใจแล้วตูไม่ฆ่าแม่งแล้ว ไอ้เหี้ย ผมไม่ฆ่าเลยทุกคน พลิกตอนจบ โอเคทุกคนงั้นผมขอไม่ฆ่ามันแล้วกันนะ เพราะเราก็ฆ่าเยอะแล้ว นะทุกคนเราฆ่ามันมาเยอะแล้ว และอย่างนะเราฆ่ามันเยอะเกินอ่ะ เราฆ่ามันเยอะเกินอ่ะ เฮ้ยมันเยอะตรงไหนมันแค่ 2-3 ครั้งเอง ไม่เป็นไรทุกคนเราไม่ต้องฆ่าหรอก Ender ก้อนอ่ะแบบ เราแบบ แบบเราฆ่าบ่อยแล้วอ่ะ แค่ 2-3 ครั้งก็พอแล้วผมขี้เกียจฆ่าอีกอ่ะ แต่น่าเสียดายนะครับ ใช่แล้วครับ เราสามารถ ทำเองก็ได้นะ แต่ ผมมาสิ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมผมถึงทำไม่ได้นะผมลองบ่อยมาก โอ้ย เหี้ยเอ้ยเนี่ยดู ดูนะทุกคนมันจะแบบมันจะใส่ไม่ได้ ไม่รู้ว่าทำไมแบบ เวลาผมแบบทำไมมันทำไม่ได้นะดู ถ้ามันทำได้ก็ดีไปถ้ามันทำไม่ได้ก็แย่ไป เนี่ย เห็นไหม ทำไมผมทำไม่ได้อะทำไมคนหนึ่ง ผมคนหนึ่งเขาทำได้ทำไม ผมที่เถอะทำไม่ได้วะ ไม่เป็นไรหรอกทุกคน แต่อย่างน้อยผมก็ไม่ผมไม่ฆ่าแล้วทุกคน ผมไม่ฆ่าแล้วผมขี้เกียจฆ่ามันแหละ เราฆ่ามันบ่อยเกินนะ จนมันต้องร้องขอชีวิตนะ โอ้โห โอเค โอเค สำหรับ EP นี้เราขอไม่ฆ่ามันแล้วกันนะ เพราะเราไม่อยากฆ่าแล้วอะ เดี๋ยวดราก้อนมันก็ ฆ่าบ่อยเกิน โอเค เราตัดสินใจว่าอันนี้เราจะไม่ฆ่านะทุกคน เพราะ เราขี้เกียจฆ่านะทุกคน เราอย่าไปฆ่ามันบ่อยเลยทุกคน ขี้เกียจ แบบผมไม่อยากแบบ ไปฆ่ามังกรแล้วอะ ผมไม่ค่อยอยาก ผมขอไม่ท้าฆ่ามังกรนะ แล้วตูจะพูดซ้ำทำเบื่ออะไร โอเค คลิปนี้ก็บ๊ายบายแล้วกันนะทุกคน เราเจอกัน EXP หน้า สำหรับ EP นี้ก็บ๊ายบายนะ ครับทุกคน